หลังจากพาทที่แล้วที่เราได้ลงมาอย่างท่อระบายน้ํานะใช่ไหมใช่วันนี้รู้สึกว่าดีดปกติไหมดีปกติแื่ไหดีผิดปกติเสียอ่ะตรงนี้ทางตันแล้วหนึ่งนะเพราะว่าเมื่อเช้าเราเล่นกันตอนเชา้าซึ่งตอนเช้าไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมกับการที่เล่นของเรานะโอเคเราโอ่อะกระโดดแล้วหนึ่ง้เอได้ไ็ใครอ่ะาเลยปะสวัสดีครับ ไปดีครับก็คือทุกคนที่นี่เหมือนจะแบบอ้าวเอาทางด้านนี้มาก็คือทุกคนที่นี่เหมือนจะหัวร้ายกันหมดเลยน่าจะเป็นเพราะว่ามีการผ่าตัดบริเวณหัวหรือเปล่าอผ่าตัดสมองอะไรอย่างนี้หรือไม่ใช่ไหมไม่มีเอ๊ะออกทางด้านนี้มันไปทางนั้นทางนี้ไปได้ปะ ไม่ได้เฮ้ยมีทายเอกสารเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเครื่องไหนเก็บมันกันแล้วกันเราจะอ่านตรงนี้ละกันก็ผิดนะไหนพระกิตติคุณแห่งพบรอยขีดเขียนได้ได,ดินสอที่ด้านหลังของแบบฟอร์มนี้ลายมือตรงกับหลวงพ่อมาดินอชัมบวดเพระเจ้าองค์นี้มีอยู่จริงสิ่งที่เราเข้าใจผิดมาตลอดทั้งผีวิญญาณความบั้คลั่งพวกเราแค่แทงทำเป็นไม่รู้สายตาของซาอูมีแต่ความกลัว และเมื่อเจ้าของเออและเมื่อเจ้ามองลึกเข้าไปใ,ใกล้เข้าไปกว่านั้นเจ้าจะได้เห็นความจริงนั่นคือของขวัญจากวอร์เรดเดอร์ภกิ์ิคุณแห่งทรายบาปที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือการเพิกเฉยต่อพระเจ้าโดยเจตนาจงรับทั้งการเปิดเผยและไม่เผยแพร่ไปยังฝูงลูกแกะที่รอคอยหน้าที่แห่งนี้การยืนหยัดในเส้นทางแห่งการอยู่รอดคือบาปที่มีการลงโทษใจยิ่งใหญ่กว่านี้เกินกว่านี้ ก็ต้องบอกไว้เลยว่าเราเป็นคนพูดไม่ชัดอ่านไม่ชัดเสีงเยงไรวะอืมอืมโอเคโอเคดูเหม,เมือนว่อกี้จะไม่ผีแหละจำใส่แกไมวะไม่แหละใช่ไหมกำลังเซฟเกมด้วยว่ะเกิดระบายน้ำด้วยการเหมือนวาวส่งวาววาว,ว,าว ถ้าสามบอลก็เลยววลวอลบอมุกอะไรอ่ะอะไรเหรอนี่ก wow, wow, wow. ่อนนี <h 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 ่เออหมดต่อมาหน่ครับเห็นปะมีเรี้ยเหรอ อุ้ยตายทางตันอุ้ยตายทางตันอุ้ยตายทางตันวิ่ยถอุ้ิ่ยวิ่ยทางตอนเหมือนเดิมวิ่ยทางตอนได้อุ้ยวิ่ยตรงนี้ไปไม่ได้ตรงนี้ไปไม่ได้โอ้โหตายเหอะตายเลยตายเหลยทางไหนกันทางไหนกันทางไหนกันเฮมา อ๋อมันโดดลงมานี่เองทางนี้ไปได้ปะไปได้ไปได้เราจะวิ่งแบบใส่คุณร้อยออ๋อนึ่งเปิดกล้องตรงนี้จะไปไม่ได้แลวตรงนี้ก็มีความมืดมึนมืดมืดมืดมิด,มดเออหมุนได้หนึ่งอันแหละปิดประตูก่อนเกินมาไม่มีอะไรฮะ อีกเส้นทางหนึ่งวิวิตายตายมันเห็นเราเออมันเห็นปะวะเห็นปะเห็นปะมันเห็นปะวะก็ตัดเสียงมันบิวนะเห็นหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่งไปแล้ว มันมเห็นโอเครอบๆประเด็นคือหุยตามติดชีวิต <c oughs> เพราะหนุนหลักกามตรงนี้ไปไม่ได้อีกเส้นทางหนึ่ง,ง,งคือตรงไหนกันอีกเส้นทางหนึ่ตรงไหนกัน ตรงนี้นี่เองแล้วมันจะลับมาป่ะมันจะลับมาป่ะอุ้ยอุ้ยติดอะไรเนี่ยย้อนก่อนไป่โดนสายย้อนก่อนมันต้องดักหาแน่แน่เนี่ย เอาให้เห็นเจเลยเด,ยเดียวเดียเตัวนึงเหรอตายแล้วนีมม่มีบาดหมดเ่ยเมาก็ไม่เจอเมาก็ไม่เจอผีก็ต้องวิ่งหนีได้นะได้นะได้นะมุดท่อก่อนมุดท่อท่อไหนวะท่อไหนเหเออ ไปเถอะนะไปเถอะนะไปเถอะนะบัดทจ้าเห็นปะอุเะ้เห็นปะเห็นปะไม่เห็นหรอกคิดไปเองบัดทิกาแตวเองอุ้ยมันยืนด้วยวะรู่นน้ำไม่เห็นนะมันจะเห็นนะแต่เกิดอนเหรอใช่ไหมล่ะเห็นอุ้ยอุ้ยมันเห็นหลงมันเห็นแล้ว อะไรอ่ะโอโอตายแล้ตายแล้วตตายเออไม่นับไม่นั้ไมเกกันเองเกงตาย,ตาย ด้เปิดมาลสองอันแล้วอ่ะก็คือได้สินะได้ได้เฉยก็คือนาดาแต่ได้เฉยอะไรวะวิธีคนนาด้าเนะ่ยช่วยไม่ได้มาเจอได้กับคนนาดาไม่ได้นะฉันยอมตายนะเพื่อให้มันจบเกมเร็วๆเนี่ยเนี่ย เออสักทีเหอะนั่นนี่คืออะไรอะท่อระบายน้ำใช่เราต้องลงมาท่าระบายน้ำออกคนนี่หว่ามีฐานมาไม่มีเราสามารถโอ้โหแล้วคือแบบยิ่งกว่าโอ้โหทางก็คือขดเคี้ยวเรียวรถยิ่งกว่าหนึ่งเอ,อ้ยหนึ่งในน้ำใจคนมนแบบนี้ที่รักอยู่สองานนะ ท่องก่อนแล้วหนึ่งอะไรเว้ยใครวะใครจะเดินหนึ่งหัวไหมนะโดนหนึ่งหัวไหมหาทางออกจากทัศนบายน้ำแล้วใครเา,าี่อะไรอะ่ะอดมินบล็อกโอเคตัง้ง มันโลง่งแปลกๆนะคือโล่งอ่ะมันโล่งแล้วนี่คือชิ้นเนื้ออะไรอ่ะวัลลิสตีดวันจิหรใครวะใครวะอุ้ยนายไม่ต้องกลัวฉันหรอกบอกได้เลยว่าเราเหมือนกันนายยังรู้ว่ามีอะไรจริงอะไรไม่จริงบ้างหมอคนนั้นตายไปแล้วนายรู้ใช่ไหม หมอวูนิงอะตายก่อนที่จะเริ่มงานด้วยซ้ำแล้วการทดลองที่หมอคนตายทำกับคนเป็นอย่างพวกเราเนี่ยนั่นคือบถามเรางงเลยเขางงเขาพงเนียเออเขาเขางงแหละเขาเขาหัวเนี่ยเอาเอาได้ได้น็ตเฉยเลยกดผิดด้วยจ้ะเราได้น้ตมาหมอคนนั้นพวกคนไขหรู้ว่าด็อกเตอร์มนิกตายไปแล้วมีคนนึงถามผมว่า การทดลองแบบไหนกันที่หมอที่ตายไปแล้วทำกับคนไข้ที่ยังมีชีวิตยอยู่โครงการวอรเดอร์คืออะไรกันแน่เป็นไงอ่านแบบนักข่าวนักข่าวไม่มีท่าอะไรอะทังเรื่องแสงมะเอ,อ้ยลงไปได้ละนะที่ปลายขอบฟ้ายังมีแสนดูนเวร์เหมือนกันนั่นเราเนี่ยมีห้องอะไรบ้างอ่ะ ฟีมเมลวอดกับเมลมันมีผู้หญิงได้หรอเอาจริงๆไม่เห็นผู้หญิงเลยไม่ไปก็ได้ไปทางนี้ก็ได้แต่ทางนี้ปิดอยู่นะแต่ทางนี้ปิดอยู่นะก็ยยกขยโยนศพลงมาโอ้โหแสงจ้าเลยเกเฮ้ยอุยอ้ยตกนึกไม่จะมีอะไรอาบน้ำชุมชำช่มชามชุ่มฉ่ำหัวใจ นี่ถ่านบ้างไหมไม่นี่มันไส้โนถ่านเลยอ่ะ I w a n t turn ์นไปอะไรอ่ะอเฮ้ยเฮ้ยโนโน้ไม่กล้าไปเลยอ่ะตรงันไปได้เปล่าวะ โอเคไปไม่ได้โอเคโอเคหมดหมดความคาใจแต่ไปต่อสู่ปทางที่ไม่มีอะไรเลยถ้าเป็นคนแคบนี่ก็คือแบบคนกลัวที่แคบก็คือแบบแพนิคนะซึ่งไม่รู้ว่าเราแพนิคหรือเปล่าแต่เราน่าจะแพนิคจากเหตุการณ์ต่างๆมันจะมีใครมากระซวกล่ะไหมมองซ้ายทีป้าที่ซ้ายด้วยสติ๊กนิด มาถูกทางแล้วโอ้ยผมไม่มีอะไรเนาะไม่มีอะไรเลยฐานก็ไม่มีอุ้ยโอ้ย้ย้ยตรงนี้ไปได้ปั่นนะปิดแตะ,ะไม่ไหวครัแต่ว่ามันต้องมีอะไรให้ตบดีแน่ๆ ดูสิผูทางเฮ้ยเคลื่อนไม่ได้ด้วยอ่ะมันต้องมีอะไรแน่เนี่ยโ่อ้ยมีท่านให้ท่านเราตรงนี้เนี่ยนะมันจะมีอะไรหรือเปล่า ก็ไม่มีอะไรนี่นั่นมาทำไมวะนั่นมาทำไมก่อนนี่น้าไปทางไหนฮะน้ำไปก็ไปได้ทำหมต้องขึ้นนะทางนี้เออขึ้นได้นี่ว่าตี๋วันนีไปเอาเองไงโอเคเติมทานก่อนก็ได้ดูท่าจะต้องเจออะไรหนักๆนะมาเนี่ยตกใจนะ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไม่อยู่ในน้ำนานหรอกมันดืดเฮ้ยเ่มเสียบสิอืมนี่กันลงน้ำจริงจริงไีเราไปทนะางซ้ายกันดีกว่าโอ,โอ้ยขึ้นสิก็ปดเสียด้วยวะ เดียไปทางไหนเนาะทางนี้ก็ได้ว่าทางนี้แล้วกันโห้ยปลุกใจตัวเองอยู่จะมีเลยนเลยนาะยังเป็นเนาะ้ำมันคือโุ้ยใคระไม่ใช่ใครใช่ปะ เราอ้อมสุดเลยนะเฮ้ยอย่าปิ้วเออขึ้นได้สักทีไอพีน้อยไม่เดี๋ยวเอออยู่ตรงกลางอรอสักทีเหนื่อยอะ็จะคุณมีอะไรคุ้มใจบอกผมได้น,นะฮะ แล้วทำไมเสียงเกมมันล้วเหลือเกินอุ๊ยอุ๊ยอ้าวเอาไม่ให้เขาทางนี้หรอเอ๊ะ น้ำแดงเยอะนะที่นี่คนเขาน้ำแดงเยอะขนาดนีนะน,น้ำตาในเลือดเยอะไหมเนี่ยเมื่อกี้ใครวะต้องปรับหมดหมดอือไหอแล้วเหรอได้หรอแล้วเหรอเออตรงนี้พลังงานแรงมากมีความกระตุกในน้ำเราอะ โหกระตุกหนักน่วงมากตรงนี้ก็ยังไปโอ้โหอย่าไปเลยโอเคได้ได้ได้ไดโน้ตมาแล้วผมว่าท่อระบายน้ำนี้หมินสุดๆไปเลยแหละศพเป็นร้อยกองรวมกันอยู่ที่นี่พร้อมกับฝูงแมลงวันนับพันๆตัวนี่คือทางออกที่หนักปวดคนนั้นบอกจริงๆงั้นเหรอ เขาบอกตอนไหนวะลืมไปแล้วไม่รู้อะแต่เขาบอกตอนไหนหาทางขึ้นไปยังบอดผู้ป่วยชายเอาเราไปว่าเราขึ้นไปยังบอดผู้ป่วยชายเสร็จเมื่อไหร่เราก็พักรับกันนะเอ้ยเสร็จแล้วออไปต่อโอ้โอ,โอ,โอ้อะไรครับเนี่ยทำไมโดนขังอยู่เนี่ย ดับทำไมก่อนมีฐานไหมต้องการฐานไม่มีเลยเลยเข้ามาเปลองมากเข้ามาเปลองฐานเล่นมากเลยมามาจากทางไหนวะต้องไปทางนี้เลยทำไมมันตึกตักอะ่ะ ่่ okay, นนลเียไกอทางนี้ไปได้เปล่าวะทำไมมันมันมีดูเหมือนจะมีให้ใหไปอีกทางโอเคโอเคเข้าใจแหละโอเคทางนั้นก็ได้ทางนั้นก็ได้เนี่ยเราเนะี่ยโอ้ เนื้อนี่ก็ยังมีชีวิตมันยังไม่ชีวิตอนอไม่ได้เลยมูยนิกรอฉันอยู่ที่นี่ที่นั่นโอ,โอเคโอเคเอ๊ยเจอฟแฟมน่ามาอ่านแฟมปิดท้ายกันก่อนดีกว่าสำหรับพาร์ทต,ต่อไปที่จะเห็นก็คือใครสักคนซึ่งเราต้องเข้าไปช่วย น,นะเอกสารนะรายงานสถานะคนไข้โดยริกเท e กอ e r น่าเสียดายที่คนไข้คนนี้ยังไม่รอดก็ยังไม่รอดอหรอผมพยายามกอย่างที่สุดแล้วแต่ผมเป็นแค่หมอไม่ใช่สร้างผู้ผสร้างปฏิหารและผมค่อข้างใหม่กับสิ่งที่เรียกว่าหมอเขาทำกันและผมค่อนข้างใหม่กับเอออ่านตามเพราะงั้นผมคงต้องหาข้อปกพร่องของตัวเองต่อไปทุกคน หรือบางคนต้องถูกตัดออกจากโครงการวอร์ไรเดอร์เนื่องจากหายนะที่เกิดขึ้นเนงินพวกเราหมดไปอย่างกระน้ําไหลตั้งแต่เจ้าเด็กวิวนั่นเด็กเบลลี่นั่นเข้ามาแต่ผมสามารถแก้ปัญหาเรื่องลดจานวนคนได้ตั้ง8คนแนนั่นหมายถึงผมทําให้เราประหยัดค่ารักษาได้ในระยะเวลาอันสัน้นผมสามารถคิดแก้ปัญหาทางชีววิทยาได้หลายอย่างทั้งที่ก่อนหน้านั้นมักจะลังเลเสมอตอนนี้ผมยืนยันได้เลยว่ามนุษย์เราเนะ่ยไม่สามารถมีชีวิตอ,อยู่ได้ หากปัสจากไตายทั้งสองข้างคนเราต้องเรียนรู้อะไรใหม่ๆทุกวันนะเองจะทัดลองไตายเหรอไม่ให้นะสำหรับพารทนี้ก็ขอตัดพาร์ทไปเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในพาร์ทที่4แหละเนาะไปบายนะฮะ